สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาพบกับร้าน 83 Bike กันนะครับ ร้านเรานะครับตั้งอยู่บนปากซอยเพชรเกษม 83 ครับ หรือปากทางพุทธมณฑลสาย 4 เส้นเพชรเกษมนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มาถึงร้านเราแล้วสามารถจอดรถไว้หน้าร้านได้เลยครับผม พอลูกค้าเดินเข้ามาในร้านนะครับ ก็จะเห็นรถของทางร้านเราตั้งอยู่เต็มร้านไปหมดเลย ไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวาด้านหลัง ลูกค้าสามารถเลือกชมรุ่นไหนก็ได้นะครับ แล้วจะมีบริการที่ปรึกษาการขายคอยมาให้คำแนะนำ ลูกค้าเข้ามานะครับโซนด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นโซนคาวาซากินะครับ มีทั้ง ER6N Z900 Z800 ให้ลูกค้าได้เลือกชมนะครับ เป็นรุ่นขายดีประจำร้านเลยตัวตระกูล Z ของเรานั่นเอง ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัว Z900 โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางคาวาซากิจอจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ไม่มีเข็มหรืออะไรเลย ตัวนี้ลูกเล่นเยอะมากครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาเลือกชมเลือกดูได้ครับ เดินต่อมาอีกหน่อยนะครับ ก็จะเป็นโซน Honda ซึ่งทางร้านเรามี CBR 650 ทั้ง F และ R เยอะมากครับ ให้ลูกค้าได้เลือกชมเลือกดูตามอัธยาศัยเลย ใครอยากจะเข้ามาชมเข้ามาดู สามารถเดินเข้ามาดูในร้านได้เลยครับ แล้วจะมีที่ปรึกษาก็อาจจะเป็นผมหรือเป็นคนอื่นก็ได้นะครับ คอยให้คำแนะนำ ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัว1,000 ซีซีหรืออยากจะเปลี่ยนจาก 300 500 600 ก็ดีนะครับ อยากจะเพิ่มเป็น 1,000 ซีซีหรืออยากจะเล่นตัวใหญ่ ทางร้านเรานะครับ ตอนนี้มี R1 จอดอยู่ในร้าน 1 คันนะครับสภาพสวยมากของเดิมทั้งคันลูกค้าสามารถไปเลือกแต่งตามใจชอบ อยากแต่งยังไงก็ได้ตามใจตัวเองได้เลยนะครับ สามารถเข้ามาดูได้นะครับผม และสุดท้ายนะครับขอฝากร้าน 83 Bike เป็นร้านขาย bigbike มือสองนะครับ ร้านเรามีรถสวยๆ ให้เลือกชมหลายราคาและหลายซีซีมากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากจะซื้อขายให้นึกถึงเรานะครับ 83 Bike ขอบคุณมากครับ